สวัสดีนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว dripper กาแฟนะซึ่งถ้าเราดูช่องสัพเพเหระของผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมก็จะเอานู่นเอานี่มากดรีวิวเล่นเนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็น dripper จาก Timemore นะครับซึ่งผมก็เป็นคนกินกาแฟอยู่แล้ว drip กาแฟกินเองที่บ้านนะซึ่งมันก็ได้ความประหยัดนะครับแล้วก็ได้ลองรสชาติใหม่ๆเรื่อยๆด้วยนะอ่ะก็ตัว dripper ตัวนี้นะครับเป็นเป็น dripper แต่เป็นแก้วนะครับแล้วก็ความเด็ดของมันก็คือว่ามันมี ตัว ร่องของมันเนี่ยนะทรง วี หกสิบ เนี่ยแต่มันจะมีสามชั้นคือชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นเรียบๆนะครับให้กระดาษกรองมันแนบสนิทนะครับแล้วก็ชั้นที่สองกับที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นกรูป เพื่อให้ตัวน้ำกาแฟมันไหลลงมานะซึ่ง ความความความดีของมันเนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่ามันทำให้ไหลเร็วนะครับก็มาดูว่าเร็วจริงนะครับ เร็วจริงซึ่งข้อดีของการที่กาแฟมันไหลเร็วก็คือว่ารสชาติที่มันเปรี้ยวหวานมันก็จะเด่นชัดขึ้นมานะครับ อ่าเพราะว่าถ้าเรามันไหลช้าเนี่ยมันก็จะเกิดการแช่นานนะรสชาติมันก็จะค่อยๆ drop ไปหน่อยแล้วก็ความมันก็จะทึบๆหน่อยแล้วก็มีความขม นะถ้ายิ่งน้ำไหลช้าเนี่ยนะยิ่งเกินเกินสามนาทีสี่นาทีขึ้นไปเนี่ยขมแน่นอนนะครับนะ ทีนี้เราก็จะมาดูการใช้งานกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็เอากาแฟนะครับไปบดเรียบร้อยแกรกๆๆนะครับแล้วก็ใส่น้ำมา ใน dripper ละผมก็จะใส่กาแฟลงไปยี่สิบกรัมนะซึ่งในบางคนก็จะ drip แค่สิบห้านะผม drip ยี่สิบเพราะว่ามันสิบห้ามันจะไม่พอกินนะครับ นะก็ ตัวน้ำมันแนบมันก็ขึ้นไอตัวน้ำที่เทลงไปทำให้ตัวกระดาษมันแนบขึ้นอยู่กับการพับกระดาษของเราด้วยนะซึ่งผมก็แนบบ้างไม่แนบบ้างก็ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ซีเรียสมากนะ ทีนี้ผมจะใส่น้ำ blooming นะปกติผมจะ bloom แค่ว่าให้คิดว่ากาแฟมันโดนน้ำ แบบทั่วถึงนะครับเพื่อให้ตัวกาแฟมันพองนะก็ ส่วนแต่ส่วนใหญ่มันจะประมาณสักสี่ สี่สิบนะถึงห้าสิบกรัมประมาณนี้นะครับ ถ้าเทเพลินๆก็อาจจะเกินก็ได้นะ เดี๋ยวเราดูครับพอ ครบเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันบลูมเต็มที่สี่สิบห้าวินาทีนะแล้วเราก็จะลงน้ำแรกนะ แก้วนี้ผมจะชงเป็นกาแฟเย็นนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะเน้นการสกัดเยอะๆที่สุดเท่าที่จะจะทำได้ในช่วงที่มันจะมีรสชาตินะ นะโดยเริ่มจากผมจะวนน้ำลงไปก่อนเบาๆนะครับเพื่อให้ กาแฟมันได้มีที่ก่อนพอน้ำมัน ขึ้นมาสักนิดนึงแล้วนะผมก็จะเริ่มลงให้มันแรงขึ้นละเพื่อให้ตัวกาแฟเนี่ยนะครับมัน อ่าเรียกว่าอะไรอะตัวกาแฟมันได้รับการกวนไปกวนมากวนไปกวนมาให้รสชาติมันออกมาเต็มที่นะ แล้วผมก็จะมาจบอยู่ตรงกลางนี้เพื่อให้กาแฟมันยังฟุ้งอยู่นะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไปจบข้างๆเนี่ย ตรงกลางส่วนผมคิดว่ากาแฟมันจะมาอัดตรงรูนะ โอเคนะก็ดูน้ำนะครับมันเดรนไปเร็วมากเลยนะปกติผมจะรอประมาณหนึ่งนาทีครึ่งค่อยลงน้ำสองน้ำก็จะปิ่มปิ่มกาแฟอันนี้หนึ่งนาทียี่สิบวิมันลงไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็จะลงอีกน้ำหนึ่งเลยนะก็ประมาณสองร้อย สองร้อยสามสิบนะแต่ว่า <laughs> ลินจบมานี่สองร้อยสี่สิบห้านะก็เพราะว่าน้ำมันไหลเร็วนะปกติผมจะลินขึ้นมามันก็จะท่วมกาแฟอีกรอบหนึ่งนะ โอเคอันนี้ก็หมดแล้วนะ ไม่ถึงสองนาทีนะครับเสร็จเรียบร้อยหมดละเดรนเกลี้ยงเลยนะ อ่าเพราะงั้นก็เป็น dripper ที่น้ำไหลเร็วจริงๆอันนี้ผมปรับเบอร์บดให้ ละเอียดขึ้นกว่าเมื่อเช้าอีกนิดนึงแล้วด้วยนะเนี่ย เรียบร้อยนะครับของเราได้มาแล้วนะกาแฟดริปเย็นนะครับใช้วิธีดริปเมื่อกี้แล้วมาน็อกน้ำแข็งนะรสชาติก็หวานครับไม่ขมเลยนะด้วยความว่ามันไหลเร็วจัดอาจจะจืดไปนิดนึงด้วยนะครับ อร่อยนะครับก็ dripper นี้ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครอยากจะซื้อนะใครอยากจะหา dripper ดีๆสักตัวหนึ่งโอ้โหนะอาจจะมีตัวอื่นที่ดีกว่าแล้วก็แล้วแต่สไตล์การดริปนะแต่ว่าถ้าใครชอบเร็วนะเนี่ยอันนี้ดีเลยครับ